เนี่ยมันก็ขึ้นมาเองได้ก็บอกแล้วไง
เนี่ย
เอ้ยเก่งจังเล
ดู เอ๊ะเก่งเก่งเก่งก็เมื่อกี้มันก็อย่างนี้แหละ
ยอ่ะ
อืม
นั่นแน่นั่นแน่เห็นไหม้
เอ ยเก่งจัง
เห็นไหม
กูไปจำตอนไหน
เลยอ่ะ
มันแล้วไอ้ลูกหมูมันรู้ไงว่าอะไรเออเออเออ
เออโถย
โอ๊ย อ่านั่นน่ะแม่แต่หนูขี้เกียจ บอกเลย หนูก็เก่งมาตั้งนานแล้วหนูขี้เกียจเองเนี่ย
ลืมมอง ลืมมอง
ลุก ลุก
ทีนี้ลุกไม่ได้แล้วนอนแล้ว
มันไม่มีตัวช่วย
อืม กินน้ำยังกินน้ำก่อนอ่ากินน้ำก่อนอ่ากินน้ำ อืม